ครับนะครับแรงน้ำครับ ฝนตกหนัก เมื่อตอนน้ำท่วมนะครับผม นี่มันทางทางถนนบนเขานะครับ พังไปเลยครับผม ครับน้ำกัดถนนพังไปเลยครับ ตอนนี้บนเขาน้ำยังไหลอยู่นะครับผม ครับ วันนี้ขึ้นสวนนะครับผม ครับนี่แรงน้ำครับ กัดเซาะ กัดเซาะถนนครับลงไปลึกเลยครับ ครับ สวัสดีครับ เนี่ยมังครับ มังคุดลูกเริ่มใหญ่แล้วนะครับผม